โอ้ย มีห้อนจอก มีฮอดแหน ช้อนมาหมดเลยตัวเนี่ย โอ้ย นี่ จอกแหนเยอะเลย มีทุกอย่าง <laughs> ยังไม่ได้เลือกอะไรออกเลยค่ะ โอ้ย นี่ ปลาใหญ่พอสมควร ไม่ใช่ปลาเล็กปลาน้อยนะนี่ปลาใหญ่พอสมควร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พอดียายเล็กได้ปลาเล็กปลาน้อยมาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้มาจากไหน ไม่ได้ไปหาเองหรอก ให้ ให้ <laughs> ให้คนไปหาให้นะคะ ที่ตลาดเนาะ เพื่อนรู้ไหมว่าเท่าไหร่เนี่ย ถูกมากค่ะเพื่อนๆ ยายเล็กซื้อมาสิบบาทเอง เชื่อไหมคะ สิบบาทค่ะ สิบบาทเนาะ มีอยู่กองเดียวยายเล็กไปเจอ เอาเขาบอกว่าสิบบาทยายเล็กเอาเลย เพราะว่าไม่ได้กินปลาเล็กปลาน้อยนานแล้ว ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยให้แคลเซียมสูงนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะหกล้านดวงใจด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ นี่ให้แคลเซียมต่อร่างกายทานเข้าไป ทานปลานี่มีแต่ดีกับดี เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดค่ะ เพื่อนๆย่อยง่ายด้วยนะคะ แถมปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยให้ประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ไม่น้อยสักเท่าไหร่นะ ใหญ่ใหญ่พอสมควรอยู่ มีตัวใหญ่ปะปนมาด้วยค่ะ แล้วก็มีพวกจอกพวกแหนเขายังไม่ได้เลือกค่ะ เพื่อนๆต้องมาเลือกเอง มีฮอดแมงหามผีค่ะเพื่อนๆ มีแมงหามผีน้อยด้วย เพื่อนดู เคยเห็นไหมคะ ตอนตอนเด็กๆอ่ะยายเล็กไปช้อนกุ้งกับกับผู้ใหญ่ มันจะมีแมงหามผีแต่ว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้ แต่นี่มันเป็นตัวเล็กค่ะ เพื่อนๆดูมันกำลังกินกุ้งอยู่ นี่ค่ะแมงหามผีบ้านยายเล็กเรียกแมงหามผี ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่ต่อตายเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ จริงๆค่ะ นี่เขาเรียกว่าแมงหามผีบ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรคะ ขอบพระคุณสิบหกล้านดวงใจด้วยค่ะ อุ๊ยใส่ละ <laughs> ตกตก <laughs> ล่วงแล้วล่วงแล้ว โอ้นี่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 เอาให้นางไปตาม ไปตามทางของนางนะคะ แล้วแต่ว่านางจะไปไหนเนาะมาเลือกค่ะยายเล็กกำลังจะมาเลือก เอาเอาปลาออกเนาะปลาเล็กปลาน้อยเสร็จแล้วยายเล็กก็จะไปอูหม้อ เอิ้นว่าหมกหม้อเนาะค่ะเนาะ มกใส่ใบตองก็ได้มกหม้อก็ได้หลายหลายค่ะ แต่ยายเล็กคิดว่าจะมกหม้อมันง่ายดี ใบตองมันต้องไปหาใบตองมีฮอดกุ้งค่ะเพื่อนๆ กุ้งก็มี ไม่เฉพาะปลาเล็กปลาน้อยนะคะ กุ้งก็เยอะเหมือนกันค่ะเนี่ยมันกำลังกินปลาหน่อยอยู่กุ้งเนี่ย กุ้งก็มีค่ะ กุ้งกุ้งเห็นไหมคะ อันนี้กุ้งทางนั้นนะคะ แล้วก็ปลาปลาก็เยอะ เพื่อนๆคิดดูยี่สิบบาทขายมาได้ยังไง เนาะ นี่ยายเล็กเห็นยายเล็กก็เอาปั๊บเลย เพราะว่าไม่ได้ทานปลาเล็กปลาน้อยนานแล้ว กำลังจะมาเลือกค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึง เวลาอาหารเช้าของยายเล็กแล้ว เมื่อเช้ายายเล็กก็ได้รับกาแฟกับขนมไปค่ะ ต่อไปจะเป็นเมนูอาหารค่ะ พอดีไปตลาดไปเจอ เออ ก็เลยคิดว่าตัวเองไม่ได้ทาน ปลาเล็กปลาน้อยไม่ได้เพิ่มแคลเซียมจากธรรมชาตินานแล้วก็เลยซื้อมาเยอะค่ะอพอทำเสร็จก็จะแบ่งให้ข้างๆบ้านด้วยยายเล็กกินไม่หมดหรอก แค่ถ้วยเดียวน้อยๆก็ก็แค่นั้นนะนะก็พอแล้วนะคะ จะแบ่งให้ตาข้างบ้านด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอบพระคุณเพื่อนๆทั้งสิบ สามสิบห้าล้านดวงใจสามสิบห้าล้านดวงตาด้วยนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายเล็กด้วยดีเสมอมาขอบพระคุณมากเลย มาเลือกปลาช่วยยายเล็กหน่อย <laughs> มาค่ะ ขอบพระคุณห้าสิบสามล้านดวงใจด้วยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาช่วยเลือกปลาหน่อยค่ะ มามามาเดี๋ยวยายเล็กจะแบ่งให้เพื่อนๆไปทานด้วยเนาะขอขอโทษอภัยนะคะที่นั่งไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่ นั่งตรงนี้วันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นแห้ง ขนาดฝนตกมาสามมือละเด้ค่ะเพื่อนๆ ขอบพระคุณสี่สิบหกล้านดวงใจด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ใช้ดอกไม้ลีลาวดีขาวพวงของยายเล็กให้เป็นประโยชน์นะคะ ดอกกำลังออกสวยเยอะเลยอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะยายเล็กปลูกไว้ ซื้อมาตั้งแต่สมัยที่เขาฮิตขาวพวงใหม่ๆ ราคาแพงเท่าไหร่ก็ซื้อค่ะอยากได้ค่ะตอนนั้น นางยังไม่ตายย้ายมายายเล็กว่าสิบที่ละมั้ง ตรงตรงร้านนี่เมื่อก่อนเป็นสวนหย่อมยายเล็กก็เอาสวนหย่อมออกก็ทำเป็นร้านร้านผ้านะคะ ก็เลยย้ายนางไปไว้ที่นั่นที่นี่ก็ไม่ตายที่ที่อยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ปลูกนะคะยายเล็กเอาตั้งไว้เฉยๆนะคะ นางนางปลูกง่ายมากค่ะสำหรับลีลาวดีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยฮิตกันแล้ว แต่ว่ายายเล็กก็ชอบ เพราะว่าดอกนางสวยเอามาทัดผมอย่างเงี้ย สวยสวยค่ะ ขอบพระคุณห้าสิบหกล้านดวงใจด้วยค่ะ น้องเก๋จ๋า love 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 เหมือนกันค่ะคนงาม นี่ยายเล็กได้ปลาเล็กปลาน้อยมาค่ะ น้องเก๋ทานเป็นไหมยายเล็กว่าจะมาหมกหม้อค่ะ บ้านบ้านยายเล็กเอิ้นว่ามาอูใส่หม้อเนาะจะบ่ใส่จะบ่ใส่ใบตองค่ะหนู นี่อูใส่ผักอีตู แล้วก็ตะไคร่น้ำหอมหอมแซ่บค่ะ มันให้ให้ประโยชน์แก่ร่างกาย ให้แคลเซียมแก่ร่างกายให้ให้กระดูก กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะยายเล็กเรียนมาอย่างนั้นนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์สอนมา ว่าแคลเซียมนี่บำรุงกระดูกและฟัน ปูจ๋าสวัสดีค่ะ ปูจ๋าขอบพระคุณค่ะ ปูมาทานแคลเซียมจากปลาเล็กปลาน้อยค่ะ เดี๋ยวยายเล็กกำลังจะเลือกเลือกเอา เลือกเอาตัวใหญ่มันออกแล้วมีกุ้งด้วยค่ะ ไม่ไม่เฉพาะปลานะคะ มีกุ้งด้วย ปูน้องเก๋เห็นไหมสิบบาทนะนี่ อยู่บ้านนอกราคามันก็ถูกๆอย่างเงี้ยเขาไปเอามาใหม่ๆเลยจากจากลำน้ำมูล <laughs> จากแม่น้ำมูล สวัสดีค่ะปูขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะทำไม่เป็นเคยกินเป็นชอบแซ่บแซ่บ <laughs> โอ้โหทำไม่เป็น โอ้ยเดี๋ยวยายเล็กจะทำให้ทานง่ายนิดเดียว แค่เลือกปลาออกนะคะยายเล็กจะบอกด้วยปากนะคะ เลือกปลาออกล้างปลาให้สะอาดนะคะ ถ้าไม่อยากให้คาวมากก็เอาเกลือลงซาวๆแล้วก็ล้างน้ำจนใสให้สะอาด เอาลงหม้อเอาไว้ไม่ต้องไม่ต้องทำปลานะคะ เพราะมันเป็นปลาตัวเล็ก ไม่ต้องถอดเกล็ดไม่ต้องเอาเขี้ยวอะไรออกนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็โขกโขกเนี่ยแล้วหั่นเป็นแว่นๆโขกใส่หอมใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริก แล้วก็ใส่ลงไปจากนั้นก็ใส่เกลือ น้ำปลา ผงนัวเอ่ออะไรอ่ะ เกลือน้ำปลาผงนัวปลาร้าถ้าอยากใส่ก็ใส่ค่ะ แต่บ้านยายเล็กต้องใส่นะคะ อาหารอีสานขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าใส่เข้าไป จากนั้นก็คนๆๆใส่น้ำพอคลุกคลิก ไปตั้งหม้อไปตั้งตั้งเตาแป๊บเดียวก็สุกค่ะ สุกไวมากค่ะปลาเล็กปลาน้อยนี่อ่าพอพอใกล้สุกเราก็เอาเนี่ยลงไปค่ะ จะใส่ต้นหอมด้วยก็ได้ ใส่ใบแมงลักนี่ใส่ทั้งดอกยิ่งหอมนะคะ เพื่อนๆใบแมงลักผักอีตู่บ้านเรานี่ รูดใส่ใส่เยอะๆพอยุบลงมันจะเหลือนิดเดียว แค่นั้นน่ะแผบเดียวปิดฝาแผบเดียวสุก โอ้โห เอาข้าวเหนียวมาเปิบอร่อยค่ะแซ่บแค่นี้ก็เสร็จแล้วทำไม่ยากค่ะน้องเก๋เชื่อว่าน้องเก๋ทำเป็นเพราะน้องเก๋ทำอาหารเก่ง แค่นี้เองก็เสร็จแล้วสำหรับอาหารอีสานมันทำไม่ยากไม่ยุ่งยากเหมือนเหมือนอาหารไทยอาหารภาคกลางเนาะแค่นี้เองค่ะ ขอบพระคุณนะคะ น้องเก๋ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณปู่ด้วยที่เข้ามาให้กำลังใจยายเล็ก ขอบพระคุณเพื่อนๆที่อยู่ข้างบนนะคะ นางฟ้าเทวดาของยายเล็กที่มาให้แรงใจยายเล็กอยู่เสมอๆเมื่อเวลายายเล็กขึ้นไลฟ์สดนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะ เพื่อนๆอย่าลืมติ้งติ้งติ้งให้ยายเล็กเพื่อเป็นแรงใจให้ให้บ้านหลังน้อยๆหลังนี้ด้วย อยากบ้านหลังโตจังเลยนะ ขอบพระคุณมาก โอ้ยค่ะแต่พูด นั่นแมงวันก็จะมาแล้ว ดูที่ล่ะ มีฟางมีอะไรก็มี นี่จะค่อยๆเลือกนะคะ เลือกเสร็จแล้วค่อยไปล้างนะคะ โอ้น้องที่นี่วิถีชุมชน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ love love ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ยายเล็กกำลังเลือกปลาเล็กปลาน้อยค่ะน้อง จะอูปลา จะอูปลาค่ะ ซื้อเข้ามาสิบ ตั้งสิบบาทค่ะ มีมีกุ้งปลาปนมาน้ำมีปลา มีกุ้งปลาปนมาน้ำค่ะ ยายเล็กเลือกเสร็จแล้วยายเล็กก็จะไปล้างแล้วก็จะจะหมกหม้อค่ะ น้องวิถีชุมชนนี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ แซ่บ ตอนแรกยายเล็กว่าจะหมกใส่ใบตองก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เป็นหมกหม้อดีกว่าจะง่ายดีนี่ค่ะมีโตใหญ่อยู่น้ำเด้กับบ่จะบ่ต้องคั่วค่ะ เพราะมันกับบ่ใหญ่หลายก็จะหมกทั้งโตเลย จะมกมกปะปนกันไปค่ะ ทั้งกุ้ง ทั้งกุ้ง ทั้งซิ่ว ทั้งปลาอีดปลาลูกคอกมีเมือดค่ะปะปนกันมาเนาะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ก็มีอยู่เด้ มีหอนแมงหามผีหน่อยค่ะน้อง แซ่บค่ะแซ่บมากินน้ำกันเด้อ ตอนนี้น้องยังอยู่กรุงเทพอยู่แม่นบอกคะน้องวิถีชุมชน เออบอกบุญค่ะบอกบุญ ทำงานก่อนครับค่ะขอบคุณหลายๆค่ะน้องวิที่นี่วิถีชุมชนขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาเติมใจให้ยายเล็กนะคะต้องขอบพระคุณมากเลยอยู่กรุงเทพครับอ๋อยังอยู่กรุงเทพอยู่เนาะ อ้าวทำงานหาเงินไปให้ร่ำให้รวยเด้อรักษาสุขภาพในเด้ออากาศร้อนฝนตกกะสิไข้แน่ขึ้นตัวเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเฮาฝนตกสองครั้งล่ะค่ะ เพิ่งสองครั้งน้องคืดเมืองนี่ค่ะโตใหญ่กับมีเด้ ย่ำได้สิแล้วล่ะค่ะตะคุยกับหมู่ <laughs> อยู่กรุงเทพเนาะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจยายเล็กเนาะ เดี๋ยวยายเล็กจะหมกเสละ อ่าหมกละกะเสียเอามาสู่หมู่กินนั่นล่ะยายเล็กหมกเสร็จแล้วจะเอามาให้เพื่อนๆกินน้ำค่ะ เดี๋ยวยายเล็กขอเลือกให้เสร็จก่อนเนาะค่ะเนาะย่ามใดสิแล้วบุหยิบทีละตัวอยู่นี่ล่ะยายเล็กอุ๊ยตัวใหญ่มีหลายอยู่ได้ค่ะเพื่อนๆตัวใหญ่มีเยอะนะคะมารอกินพร้อมกันนะคะเพื่อนๆค่ะยายเล็กขออนุญาตยายเล็กขออนุญาตลงก่อนนะเดี๋ยวยายเล็กจะเลือกให้เสร็จเสร็จแล้วก็จะไปหมกหม้อแล้วก็จะมาให้เพื่อนๆทานด้วยนะคะขอบพระคุณเพื่อนๆที่อยู่ข้างในนะคะคุณปู่น้องเก๋น้องที่นี่วิถีชุมชนแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบนอกด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจยายเล็กเดี๋ยวยายเล็กขออนุญาตเลือกปลาให้เสร็จแล้วก็จะไปหมกอูหม้อจะไปหมกหม้อให้เสร็จก่อนแล้วก็จะมาให้เพื่อนๆทานด้วยขอบคุณนะคะยายเล็กขออนุญาตลงก่อน love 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 เช่นเดียวกันค่ะทุกท่าน love love ด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายเรากินเรากินได้ได้ได้คนงามเดี๋ยวยายเล็กเอามาสู่กินเนอะบ๊ายบายบ๊ายบายยายเล็กก่อนไม่งั้นไม่ให้กินนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย